รวม 5 เหตุผลหลักๆที่ทำให้แซมเนี่ยชอบ Honkai Star Rail ข้อแรกเลยนั่นก็คือความเอาใจใส่ในการดีไซน์ตัวละคร แน่นอนเลยว่าถ้าเราพูดถึงค่าย HoYoverse เนี่ยเขาเก่งในด้านการสร้างตัวละครออกมาให้ดูดี น่าสนใจและก็น่าหลงใหลเสมอ สังเกตได้จากตัวละครหลาย ๆ ตัว ที่ถึงแม้ว่าบทบาทในเนื้อเรื่องเนี่ยจะจืดจางมากๆ หรือต่อให้เป็นเพียงแค่ตัวละครสี่ดาวที่อาจจะไม่ได้เก่งระดับติด meta ก็ตาม ตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีฐานแฟนคลับอยู่ไม่น้อยเลยนะ แต่ว่าการดีไซน์ตัวละครที่แซมหมายถึงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์หน้าตาตัวละครอย่างเดียว มันรวมไปถึงเกมการเล่นด้วย เพราะถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมรุ่นพี่อย่าง Genshin Impact มาก่อนเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าในการดีไซน์เกมการเล่นหรือว่า Constellation ของตัวละครหลาย ๆ ตัวเนี่ยไม่ได้ถูกใส่ใจเท่าที่ควร เราจะเจออะไรแปลก ๆ เนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสเกลค่าสถานะการเติบโตของตัวละครที่บางทีก็ไม่ได้เข้ากับรูปแบบการเล่นเลย หรือ Constellation บางอันที่เราก็ไม่รู้ว่าทำมาทำไมวะ เนี่ยเราแทบจะเจอเรื่องอะไรแบบนี้เป็นปกติเลย แต่ว่าภายในเกม Honkai Star Rail เนี่ยแซมเจออะไรอย่างนี้น้อยมากเพราะถึงแม้ว่าตัวละครหลาย ๆ ตัวจะไม่ได้เก่งหรือว่าดูดี perfect ไปซะทุกอย่างขนาดนั้นก็ตาม แต่ทั้ง gameplay ความสามารถจาก Trace หรือว่า Eidolon เนี่ยมันก็มักจะมีแนวโน้มที่ส่งเสริม gameplay การเล่นไปในทิศทางเดียวกันเสมอ มันก็เลยทำให้แซมเนี่ย happy กับเกมนี้มากๆเพราะไม่ว่าแซมจะมองไปที่ตัวละครตัวไหนเนี่ยแซมก็จะเห็นตำแหน่งหน้าที่รูปแบบ gameplay ของตัวละครตัวนั้นเนี่ยได้ค่อนข้างชัดเจน และสิ่งที่ทำให้แซมชอบ Honkai Star Rail ข้อที่2นั่นก็คือการออกคอนเทนต์เพราะตั้งแต่เกม Honkai Star Rail Open Beta มาจนจะ 1 ปีแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยมีการขยับขยายหรือว่าเพิ่มคอนเทนต์ให้เราได้เล่นกันเนี่ยเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระดับชั้นของ MOC หรือว่า Memory of Chaos จากชั้น 10 เป็น 12 หรือว่าการเพิ่มคอนเทนต์ใน Simulate Universe ทั้งหายนะแห่งมวลแมลง และก็ Simulate จักรกลทองคำและในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ทำการเพิ่มคอนเทนต์ End Game อีกอันหนึ่งอย่าง Pure Fiction เข้ามาแล้วด้วย ซึ่งสำหรับตัวแซมแล้วการอัปเดตคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าทั้งการขยับขยายคอนเทนต์หรือการเพิ่มคอนเทนต์รูปแบบใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะปั้นตัวละครที่เราเล่นอยู่หรือว่าทีมเดิมที่เราใช้งานอยู่เนี่ยให้แกร่งมากขึ้น และมันก็ยังทำให้เราเนี่ยจำเป็นจะต้องปั้นตัวละครแล้วก็ทำทีมให้หลากหลายมากขึ้นเพื่อเตรียมรับมือกับ monster หรือรูปแบบการต่อสู้ประเภทต่างๆที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในแบบของมันนะข้อดีก็คือมันจะไม่ค่อยมีทีมไหนที่ดีที่สุดแบบครอบจักรวาลทุกคอนเทนต์ทุกการใช้งานขนาดนั้น แต่ละทีมเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ที่ตัวเองโดดเด่นเนี่ยแตกต่างกันออกไป มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกจำเจในการ pick up ตัวละครขึ้นมาเล่นในแต่ละคอนเทนต์ขนาดนั้น ส่วนข้อเสียก็คือปั้นตัวละครไม่ทันแล้วโว้ยซึ่งแซมก็ประสบปัญหาข้อนี้อยู่เหมือนกันนะ แต่ที่มันยังทำให้แซม happy กับมันได้เนี่ยนั่นก็เพราะว่ามันทำให้แซมเนี่ยมีเป้าหมายในการเล่น และก็รู้ว่าตัวเองจะต้องเอาเรซินไปทำอะไรในแต่ละวันแบบตลอดตลอดเพราะถ้าเกิดเราไปอยู่ในจุดที่เราไม่ได้มีเป้าหมายหรือคอนเทนต์อะไรใหม่ๆให้ท้าทาย และในแต่ละวันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาเรซินไปทำอะไรดีเนี่ยมันก็คงจะเคว้งคว้างน่าดูเลยนะและเหตุผลข้อที่ 3 ที่ทำให้แซมชอบ Honkai Star Rail เนี่ยก็คือระบบ Quality of Life หรือว่าระบบที่ทำให้เราสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งระบบ Quality of Life ภายในเกมนี้เนี่ยมีการอัปเดตที่ค่อนข้างจะถี่และก็ต่อเนื่อง แล้วก็ทำมาได้ค่อนข้างดีมากเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นการทำ quest daily หรือ quest ประจำวันตอนนี้เนี่ยเราแค่เคลียร์เรซินให้หมดบวกยืมตัวละครเพื่อนสักตัวหนึ่งหรือทำอะไรจิปาถะสักอย่างหนึ่งเนี่ย quest ประจำวันเราก็เสร็จแล้วนะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่แซมชอบมากๆเลยเนี่ยก็คือการอัปเดตที่ทำให้เราเห็นเลยว่า relic แต่ละชิ้นของเราเนี่ยตีลงอะไรไปบ้าง แล้วก็มีมูลค่าเท่าไหร่บ้าง ซึ่งเอาจริงมันโคตรดีและก็สะดวกมากๆเลยนะ เพราะว่าภายในเกม Genshin Impact เนี่ยเรานั่งฝึกนั่งหัดนั่งนับกันเองมาเป็นปีๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีระบบนี้เลย และสิ่งที่ทำให้แซมชอบ Honkai Star Rail อย่างที่4เนี่ยก็คือ ระบบ Combat System เพราะโดยส่วนตัวแซมแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เล่นสาย Turn Based มาตั้งแต่แรกเริ่มตอนมาเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ยก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะยากเกินความเข้าใจเราหรือเปล่า แต่พอได้เล่นไปนานๆแล้วพอมานั่งศึกษาเกมนี้จริงๆเนี่ยแซมก็รู้สึกว่าระบบหลายๆอย่างในเกมนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะยากนะ แต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างจะเข้าใจได้ง่าย เราไม่ต้องรู้ข้อมูลแบบรู้ลึกรู้จริง รู้ซึ้งรู้ถึงแก่นแท้อะไรขนาดนั้นเนี่ยเราก็สามารถจบคอนเทนต์ได้ แต่เราก็ต้องทำความเข้าใจระบบพื้นฐานของเกมไว้บ้างนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน และข้อสุดท้ายเลยที่ทำให้แซมชอบ Honkai Star Rail เนี่ยก็คือเนื้อเรื่อง ซึ่งเนื้อเรื่องภาพรวมของจักรวาลทั้ง HoYoverse เนี่ยมันน่าสนใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่แซมก็ต้องขอพูดไว้ก่อนเลยนะว่าภาพรวมเนื้อเรื่องของ Honkai Star Rail เนี่ยก็ไม่ได้ประทับใจแซมไปซะทุกอย่างขนาดนั้น เพียงแต่ว่าในจังหวะเนื้อเรื่องที่มัน peak หรือจังหวะบิวอารมณ์เนี่ย Honkai Star Rail เอาแซมอยู่หมัดมากๆ และจังหวะบิวอัพหรือว่าจังหวะ peak ที่มันทำให้แซมแบบหืมเอาใจกูไปเลยเนี่ยก็คือตอนที่เพลงเพลงนี้ดังขึ้นมา
力こそ希望だ。楽しいですか？
ตอนนั้นน่ะน้ำตาแซมแทบไหลเลยนะ และก็รวมไปถึงวิธีการเล่ามิติตัวละครต่างๆภายในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายใช้ได้เลย เพราะไม่ว่าเราจะไปดาวดวงไหนเนี่ยเราก็จะเจอทั้งตัวละครเทาๆเหลี่ยมๆไม่ได้มีแต่ตัวละครแสนดีไปซะทั้งหมด โดยเฉพาะดาวเพนาโคนี่เนี่ยโอ้โหมีแต่เหลี่ยมๆทั้งนั้น และยิ่งในส่วนของวิธีการเล่าเนื้อเรื่องแบบโทนอบอุ่นหัวใจเนี่ยโอ้โหแซมชอบมาก เพราะแซมมองว่าการเล่าเรื่องโดยที่คนเขียนเรื่องเนี่ยสามารถใจร้ายกับคนดูได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเกรงใจกันบางครั้งเนี่ยมันทำให้เราลุ้นตื่นเต้นไปกับตัวเนื้อเรื่องได้มากกว่า แต่ว่าในส่วนนี้ก็เป็นแค่รสนิยมส่วนตัวแซมเท่านั้นนะและนี่ก็คือ 5 สิ่งที่ทำให้แซมชอบ Honkai Star Rail จริงๆมันก็มีมากกว่านี้อีกนะ แต่กลัวคลิปมันจะยาว แต่เพื่อนๆล่ะชอบระบบหรือว่าชอบอะไรใน Honkai Star Rail กันบ้างเนี่ยก็ช่วยเม้นบอกแซมไว้หน่อยนะ และสำหรับเนื้อหาในวิดีโอตัวนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย